หวัดดีค่ะ มีใครไหมคะ ไม่กล้าถ่ายคลิปลง TikTok ไม่กล้าถ่ายวีดีโอ ไม่กล้าคิดคอนเทนต์ พี่มณีอยากบอกว่า อาการแบบนี้ พี่มณีเคยเป็นมาก่อน แต่ว่าที่มาของพี่มณีมันมีที่มาไง ที่ไม่กล้า เพราะ 25 ปีที่แล้วพี่มณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ รถคว่ำที่จังหวัดโคราช พี่มณีไปผ้าป่า แล้วคนขับรถเขาหลับใน รถลงข้างทางไปชนต้นสะเดา ซีกหน้าฝั่งนี้ของพี่มณีนะคะ มันทำงานไม่ได้นะคะ นี่คืออาการดีขึ้นแล้วนะคะ ทำให้พี่มณีตาค้าง เวลานอนก็ยังค้างนะคะ จมูกซีกนี้ก็ขยับไม่ได้ ปากก็เบี้ยว พี่มณีไม่กล้าถ่ายรูป 20 กว่าปีผ่านไป อาการมันก็ยังดีก็ดีขึ้นระดับหนึ่งก็ไม่ได้หายนะคะ พี่มณีไม่กล้าถ่ายรูป ถ้าถ่ายก็อย่าให้เห็นหน้า <laughs> นี่คือความพี่เป็นพี่มณีนะคะ แต่วันนี้พี่มณีลงคอร์สเรียนสร้างตัวตนบนออนไลน์ เพราะพี่มณีมีเป้าหมายว่าวันหนึ่งอายุเยอะขึ้นเราจะต้องมีตัวตน และมีงานบนออนไลน์ แล้วมีงานที่เราต้องเลี้ยงชีวิตอะไรก็ได้นะคะ แต่หนึ่งในนั้นก็อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วย พี่มณีลงเรียนคอร์สออนไลน์ และพี่มณีก็ลงคอร์สที่แบบเสียงก็ต้องจ่ายตังค์10,000 กว่าบาทนะคะ สร้างตัวตน จากวันนั้นถึงวันนี้จะปีหนึ่งแล้วมั้ง หรือถึงปีนี่แหละค่ะ มีผู้ก็ทำ TikTok มีผู้ติดตามจะถึงหมื่นละ เหลืออีก200 100 200ก็ถึงแล้วนะคะ พี่มณีก็ข้ามพ้นอายและก็พาข้ามพ้นกำแพงใหญ่ ๆ ที่ตัวเองปากเบี้ยวซีกหน้าเบี้ยวมาได้สำหรับคนที่นะคะ คิดว่าตัวเองไม่สวยไม่เก่งนะคะ ตัดทิ้งไป ปากเราเบี้ยว ซีกหน้าเราเบี้ยว ใจเราไม่เบี้ยวเว้ย เรามีสิ่งดีๆ จะแบ่งปันเพื่อนๆ เรามีสิ่งดีๆ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆ เราช่วยเหลือตัวเองได้ แบ่งปันสังคมได้ ช่วยเหลือเพื่อนๆได้ ตรงนี้สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ใจเราดี ใจเรามุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคน แบ่งปันสิ่งดีๆให้